สวัสดีครับเพื่อนๆ บี เอ็น ไอ ทุกท่าน ผมอาจารย์ Sorawin Mooraphun เป็นรองนายกสมาคมโหราศาสตร์ภาคเหนือวัดหม้อคำตวงจังหวัดเชียงใหม่ รับดูดวงชะตา วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด รับดูฮวงจุ้ยนะครับ หาเบอร์โทรศัพท์ ตามดวงชะตา รับตั้งศาลพระพรหมพระภูมิเจ้าที่ประสบการณ์ ยี่สิบเอ็ด ปี ดูดวงมา ถึงปัจจุบันนะครับจำนวน สองหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบสอง ดวงนะครับ ความเชื่อส่วนตัวในธุรกิจนี้คือสโลแกนที่ว่า ดูดวงเป็นเพียงเข็มทิศผู้ลิขิตชีวิตคือตัวเราเอง สาเหตุที่มาที่เข้ามาทำอาชีพนี้เป็นเพราะชอบนะครับเป็นการส่วนตัว และคิดว่าเป็นเหมือนนะครับไกด์ไลน์ ในการดำเนินชีวิตนะครับโดยไม่ประมาท เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่คล้ายๆจิตแพทย์นะครับ แล้วก็ช่วยให้คน พ้นจากความทุกข์ นะครับใช้ชีวิตไปเพื่อไปให้ได้ถึงเป้าหมายในบั้นปลายของชีวิตให้ดีนะครับและมีความสุขที่สุดในทุกช่วง นะครับ สิ่งที่ธุรกิจของอาจารย์นะครับมอบให้กับทุกท่านนะครับที่มาขอคำปรึกษา เกี่ยวกับดวงชะตานะครับคือการ ได้มีแนวทางในการดำเนินชีวิต นะครับทั้งเรื่องการงาน ช่วงไหนดีหรือไม่ดีระมัดระวัง การเงินควรจะใช้กระเป๋าตังค์สีอะไรในดวงชะตาเรา ยิ่งใช้และช่วยเสริมเงินเรียกเงินเพราะคนส่วนมากมักจะใช้ผิด นะครับพวกนี้เรื่องของศาสตร์ มันเป็นเรื่องของ ดวงดาวดวงดาวก็จะ เป็นเรื่องของสี เรื่องของธาตุที่มาเสริมดวงชะตาของคนแต่ละคนถ้าเราใช้กระเป๋าตังค์สีที่ถูกโฉลกกับเรามันก็จะช่วยเรียกเงินกลับมาให้เราอย่างสมมุติเราเสียเงินไปร้อยเราก็จะได้กลับมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับแล้วก็ช่วยเสริมเรื่องความรัก เพราะว่า คนบางคนเจอเจอแฟนแล้วบางทียังไม่ใช่นะครับ หรือว่าเจอ คนเข้ามาจีบแล้วปีนี้ มีสองคนคนไหนดีเนี่ยอาจารย์ก็สามารถจะจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้ได้แล้วก็จะบอกได้ว่าคนไหนดีและดีที่สุด นะครับเกี่ยวกับสุขภาพก็ ต้องกินมังสวิรัติวันอะไรต้องไปปล่อยปลาหมอวันอะไร นะครับคนเราส่วนมากก็ไปถ่ายชีวิตโคกระบือ ไปบริจาคโลงศพเนี่ย พวกนี้เป็นทำบุญตึกสงอาพาธพวกนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สุขภาพมันก็เป็นการต่ออายุนะครับ เราต้องทำบุญวันไหนมันถึงจะเสริมสุขภาพเราจริงๆนะครับอาจารย์ก็ก็จะแนะนำให้ นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวาร เรียนอะไรดีมีลูกคนนี้ดีไหมได้พึ่งไหมหรือว่ากำลังท้องอยู่ เนี่ยดวงมันบอกว่าเกิดธรรมชาติไม่ได้ต้องผ่าออกผ่าออกควรจะให้คลอดวันไหนเพื่อให้เสริมพ่อแม่ ให้เกิดเวลาไหนเพื่อให้ดวงชะตาเด็กดี นะครับ แล้วก็เมื่อคนในชาติ หรือคนในครอบครัวดีปุ๊บ หลายๆครอบครัวที่มาปรึกษาอาจารย์ดีขึ้น มันก็ทำให้คนในชาติมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับประเทศชาติก็จะได้ประโยชน์ นะครับเวลาที่ คิดถึงคำว่าความสุขนะครับ ความสุขอันนี้ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน นะครับความสุขของแต่ละคนมันก็ แตกต่างกันไปนะครับมันอยู่ที่ข้อความสุขมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่เราคิดนะครับว่าเราคิดว่าแบบไหนคือความสุขแต่สำหรับอาจารย์นะครับความสุขของอาจารย์ก็คือการได้ช่วยเหลือนะครับและเป็นที่ปรึกษา ให้คนเนี่ยพ้นทุกข์ นะครับหรือ รู้ช่วงเวลา ที่จะผ่านพ้นสิ่งที่ไม่ดี นะครับไปได้อันนั้นก็ถือว่าเป็นความสุขของอาจารย์ละนะครับและเมื่อเขาทำตามที่อาจารย์แนะนำไปแล้วและชีวิตเขาดีขึ้น เมื่อชีวิตเขาดีขึ้นอันนั้น คือความสำเร็จนะครับในความหมายของอาจารย์เพราะถือว่าอาจารย์ได้ทำให้ ให้เกิดความสำเร็จแล้วนะครับ ส่วนช่วงที่ผ่านมานะครับของการระบาดของโรคโควิด นะครับในรอบที่หนึ่งและรอบที่สองเนี่ย ไม่ค่อยมีผลกระทบนะครับกับการงานเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารอบที่สามเนี่ยนะครับจะหนักหน่อย แต่ก็ โชคดีครับอาจารย์ได้เข้ามาอยู่ใน Ingenious นะครับ Chapter นะครับของ บี เอ็น ไอ อาจารย์ก็จะได้เพื่อนๆนะครับใน Ingenious เนี่ยส่งลูกค้ามาให้ นะครับทำให้ผลกระทบที่เกิด มีผลกระทบบ้างนะครับแต่ว่าไม่รุนแรง นะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับในสภาวะของโรคระบาด ที่มีณปัจจุบันเนี่ย ทำให้เกิดความเดือดร้อนนะครับกับธุรกิจกับทุกอาชีพบางอาชีพก็พลิกวิกฤตนะครับช่วงนี้ให้เป็นโอกาสนะครับสำหรับบางอาชีพสำหรับท่าน ที่มีผลกระทบโดยตรงนะครับสิ่งที่ต้อง ระมัดระวังช่วงนี้ นะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพ นะครับอันนี้สำคัญที่สุด ถ้าสุขภาพดีเราก็สามารถจะเริ่มต้นหรือทำอะไรก็ได้สุขภาพดี การงานเราก็ทำได้แต่ว่าถ้าสุขภาพเราไม่ดีการงานเราก็ทำไม่ไหว นะครับแล้วก็ข้อที่สองนี่ก็คือเรื่องของ การลดค่าใช้จ่ายในธุรกิจช่วงนี้เราต้องประคับประคองให้ผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปให้ได้ ซึ่งจริงๆตัวนี้ถ้าดูจาก ผลของดวงชะตาของดวงโลก ตั้งแต่ สี่ปีที่แล้วนะครับ ดาวมฤตยูมาทับลัคนาดวงโลก ดาวมฤตยูคืออาเพศนะครับ ส่งผลให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาด ซึ่งสี่ปีแรกไม่ส่งผลนะครับ มาส่งผลเอาสามปีหลังนะครับ ซึ่งดาวดวงนี้ โรคภัยไข้เจ็บหรือความอาเพศตัวนี้จะพ้นไปนะครับ จากโลกนี้ ก็จะประมาณเจ็ดกรกฎาคมปี หกห้า นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องประคับประคองให้ผ่านในช่วงนั้นไปได้ได้ นะครับ ทุกท่านทุกคนสำคัญที่สุดนะครับ คือเรื่องของสุขภาพ ก็ ที่เขาแนะนำนะครับ ก็คือกินร้อน ช้อนกลางนะครับ สวมแมส ไม่ออกบ้านโดยไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่าง นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ หมอเชนนะครับ แห่งดรเชนคลินิก กับน้องโบนะครับ เจ้าของร้านชาเบเกอรี่นะครับ ที่ได้เชิญอาจารย์ มาเป็นแขกเยี่ยมชมบ้าน Ingenious และ อาจารย์ก็ถูกใจนะครับ แล้วก็ได้สมัครเข้ามาเป็น member นะครับ และทำให้อาจารย์ได้พบกับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับ ใน Ingenious นะครับ ที่ดีๆนะครับ อีก หกสิบ ท่านนะครับ ก็ถือว่าเป็น โชคและโอกาสที่ดีของอาจารย์นะครับ ที่รู้จักได้รู้จักกับเพื่อนที่ดีๆ ทุกคนเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ